ไม่ใช่ ขุดลงไปแล้วมันจะมีก้อนหิน ก้อนหินแล้วมันจะมีพลอยเม็ดเล็กๆเต็มเลย แล้วทีนี้ขุดออกมามันก็มีก้อนหินหลายอัน หลายก้อนหลายก้อนอ่ะ เหมือนอย่างนั้นอ่ะ แล้วมันก็จะมีพลอยเม็ดเล็กๆมาเต็มเลย แล้วทีเนี้ยมันจะมีน้ำมาเยอะๆ เวลาฝนตกใช่ไหม น้ำป่ามาเมื่อก่อน เสร็จแล้วมันก็จะท่วมคลองตรงนั้นหมดเลย พอท่วมคลองเสร็จแล้ว มันจะมี เขาเรียกว่าถ้ำไม่รู้ ถ้ำอยู่ใต้น้ำอ่ะ แล้วคราวนี้เขาบอกว่าข้างในอ่ะมันมีสมบัติอยู่ เขาเป็นเรื่องเล่านะ แม่ได้ยินมา เขาบอกว่ามีฝรั่งลงไปด้วยนะ ลงไปกันสี่ห้าคน
แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
มีคนลงไปหาสมบัติ ไม่รู้ตอนคืนเขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ มีคนจมน้ำตายด้วย จมลงไปแล้วเห็นแต่ผมลอยอยู่ แล้วทีนี้ตอนคืนก็ได้ยินเสียงเด็กเล่นน้ำกันตอนคืน พูดแล้วน่ากลัวไหม แล้วคนที่ลงไปหาสมบัติก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย โอ้ น่ากลัวไหม
แล้วตาได้กลับมาได้ไง
ตาไม่ได้ลงไปในหลุมนั่นค่ะ ไม่ได้ลงไปในถ้ำนั้น แค่ไปดูเขาขุดอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไร ขุดฝายขึ้นมาอย่างเงี้ย ขุดอย่างเงี้ย ขุดขุดขุดเสร็จแล้วมันก็จะมีดินมีหินขึ้นมาเยอะๆเยอะๆแม่ยังเคยเก็บได้เลย
แล้วทำไมตาถึงท่องคาถาอะไรได้
แม่ยังเคยเก็บได้เลย หินก้อนใหญ่ๆ แล้วมันก็มีพลอยแบบที่เขาใส่ในแหวนอะยิบยับยิบยับอะเต็มเลย เป็นเม็ดเล็กๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเม็ดสวยนะ
แล้วทำไม ถามจริงทำไมตาถึงท่องคาถาอะไรได้
เอ้าตาก็เรียนเนาะเป็นคนเรียนเนาะ
แล้วทำไมมันทำไม่
เนี่ยเวลาน้ำมาเยอะๆมันขึ้นไปสูงถึงนั้นแล้วมันก็จะท่วมหมดเลยพอเวลาน้ำท่วมเยอะๆเขาบอกว่าถ้ำมันก็จะมีมันจะเปิดออกมาเองถ้ำเนี้ยปากถ้ำมันจะเปิดออกมาเองเขาบอกว่ามันเป็นถ้ำของนางเงือกแล้วคนก็ลงไปหาสมบัติแล้วก็ลงไปกี่คนก็ไม่เคยขึ้นมาเหมือนที่ตาเคยเล่าให้ฟังอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเมืองลับแลอยู่ใน
แต่
แม่น้ำอ่ะ
ถ้ามันขึ้นมาไม่ได้แล้วมันคนอยู่ในนั้นแต่ว่าไม่ตายแล้วออกมาแบบ
เคยเขามีเรื่องเล่าเขาบอกว่าเขาไปหาปลาแล้วเดินเดินเดินไปแล้วอยู่ดีๆก็แบบปุ๊บหายลงไปในนั้นหายลงไปเลยแล้วเสร็จแล้ว
ตอน
เออ
สมมติตอนนั้นเป็น1997พอเขาขึ้นมาอีกทีเขาก็สอง
เออเป็นปี2000เลยอย่างนี้ใช่ไหมไม่แล้วทีเนี้ยพอเขาคนนั้นอ่ะโดนถูกหายไปใช่ไหมเขาก็เลยทดสอบด้วยการเอาลูกมะพร้าวอ่ะไปตรงที่คนนั้นโดนดูดไปลูกมะพร้าวก็พลุบลงไปแล้วก็อีก7 วันมันมีโผล่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคนนั้นอ่ะไปที่ไหนแล้วทำไมไม่กลับขึ้นมาเขาบอกว่าข้างล่างอ่ะมันมีเมืองของนางเงือกอยู่นางมีแต่นางเงือกไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงมันก็เลยดูดลงไปแล้วก็หายไปเลยไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย
อ๋อมันจะดูดแต่ผู้หญิง
ผู้ชายเพราะว่าข้างล่างเป็นเมืองของนางเงือกผู้หญิงอะไรไม่รู้แม่ฟังมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
แต่
ดูสิ เวลาน้ำขึ้นเยอะๆ มันก็จะท่วมไปหมด มองไม่เห็นเลยละ
แล้วตรงนี้มันจะมีไหม
น้ำท่วมเยอะๆ เขาบอกตรงนู้น ตรงที่พูดถึงอะ ตรงนู้น
เออ แล้ว
เวลาน้ำท่วมเยอะๆ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาเองเนี่ย สมมติว่าน้ำท่วมถึงนี่ใช่ไหม มันก็จะโผล่ปากถ้ำขึ้นมาเอง อะไรล่ะ